เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับก็มาอยู่กับผู้กล้าคนจริงอีกหนึ่งท่านนั่นก็คือพี่บัวนั่นเองครับพี่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นิดเดียวเลยครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนี่นะครับว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรมาก่อนครับ
โอเคค่ะ ชื่อรัตนพรเพ็ญพิมลนะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อบัว
ครับผม
อายุก็ห้าสิบแล้วปีนี้ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานเป็นลูกจ้าง
อ
เป็นืลูกจ้างอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มเห็นว่าเอ่อคนในแวดล้อมของเราคนรู้จักเราเราด้วยพละกำลังเริ่มถดถอย
ม อืม เริ่มถดถอยเริ่มน้อยลงว่างั้นอ่ะ
ใช่ใช่เราก็ถึงบางอ้อว่าแบบว่าเฮ้ย ที่เขาจ่ายเงินจ้างเราทำงานเนี่ย
อ่ะฮะ ครับผม
เออ มันเพื่อซื้อพละกำลังของเราไปเออเราก็เลยรู้สึกว่า
เท่านั้นเอง ครับผม
เฮ้ยเราพละกำลังของเราที่เราเหลืออยู่เนี่ยเราควรจะแบบว่าเออมาทำอะไรที่มันเราตัดสินใจได้เบ็ดืเสร็จด้วยตัวของเราเองตักตวงผลประโยชน์จากเรี่ยวแรงของเราด้วยตัวเราเองก็เลย
อืมจะทำอะไรดี ใช่ไหมครับ อ ม ครับผม ครับผม ครับผมงั้นถามต่อเลยดีกว่าว่า การมาเข้าร่วมหลักสูตรและโครงการในครั้งนะครับมีแรงบันดาลใจอย่างไรครับ
เออแรงบันดาลใจก็ อย่างที่บอกว่าแบบว่ามันมาจากว่าเราเห็นว่า
อืมแรงเราเริ่มเหลือน้อย
เรา ใช่เราควรจะต้องหาทางพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับผม อยากได้องค์ความรู้ที่ประมวลผลด้วยตัวเองออกมาเบ็ดเสร็จแล้วลุยต่อทำต่อได้
ใช่
และยั่งยืนว่างั้น
ใช
นี่คือ่แรงบันดาลใจหลักเลยที่มาร่วมโครงการนี้
ถูกต้องครับ คือประเด็นคือลดการพึ่งพาจากภายนอกให้น้อยที่สุดใช
ผู้อื่นว่างั้นอ่าคือพ่ยายามพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด
ถูกต้อง
โอ้เป็นเป็นความคิดที่ดีแล้วก็สุดยอดมากครับผู้ชมถามต่อเลยครับ
ครับ
อ่าตอนนี้อยู่มาประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะเดือนเศษๆแล้วนะครับ
อืม
อยากทราบว่าสภาพความเป็นอยู่หรือตอนนี้มีความคิดหรือมีอ่าความรู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้ครับ
อืมอันนี้ ก็จริงๆแล้วเอ่อสภาพ
อ่ะมันต้องเหนื่อยแล้วมันอ่ะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเอาแยกให้ต่อได้ว่าเหนื่อยโอเค
เหนื่อยอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองช็อก
ครับ โอ้ช็อกด้วย
ถามว่าช็อกเรื่องอะไร
อ่าครับผม
จริงๆไม่ใช่เรื่องแบบว่าน้ำ
น้ำไม่ไหลไฟดับไม่ไม่เกี่ยวกับภัยพิบัติอ่ะโอเค
ไฟไม่ไม่เออไม่ไม่ไม่มีเพราะว่าตอนที่มามาสัมภาษณ์โครงการ
อ่าฮะ
เอ่อครูเจ๊กซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงเนี่ยเขาพาทัวร์แล้วเขาก็บอกแล้วว่าแบบว่าสภาพแบบมัน
อ่าผู้พี่เลี้ยงครับผม อ๋อต้องใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรก็ตกใจเล็กน้อย
อ่า
ว่างั้น
อ่ะ อันนั้นน่ะไม่ตกใจเพราะว่ารู้อยู่ตั้งแต่แรกแต่ไอ้ที่ตกใจเนี่ยเนื่องจากว่าคือเรารู้สึกว่าการมาเข้าร่วมโครงการนี้คือการเรียนเรื่องการเกษตร
อ่าฮะ อ๋อครับ ครับผม อ่าฮะ
แต่ว่า เพิ่งถึงบางอ้อว่าการจะเรียนการเกษตรให้แบบว่าประสบความสำเร็จหรือทำเกษตรให้ได้ประสบความสำเร็จเนี่ย
อ่า ครับผม ครับผม
เราจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างมากอืม
หลายอย่างประกอบด้วยไม่ใช่แค่ตัวเองหรือผู้อื่นเท่านั้น
ถูกทั้งแบบว่าองค์ความรู้เอ่ยร่างกายจิตใจทักษะความสามารถทุกอย่างแล้วก็แบบว่ามีพี่สาวพี่สาวอะเคยบอกว่าแบบว่า
ครับผม ถูกต้องครับ อืม อืม อ่าฮะ
เมื่อศิษย์พร้อมครูจะปรากฏ
ครับ ครับผม
เราก็ไม่เคยเก็ตเลยว่าเขาหมายความว่ายังไงไอ้ไอ้ประโยคนี้
โอ้ถือ ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีเลยนะฮะ
อืม พอมาเจอที่นี่รู้เลยว่าแบบว่าไอ้ที่สั่งสมมาทั้งหมดทั้งชีวิตนี่เพื่อการนี้เพื่อจะอยู่ใน
จริงๆ อ่า พร้อมจะลุยว่างั้นแสดงว่าความเป็นอยู่ที่ผ่านมาแล้วก็ด้วยพี่สาวแนะนำด้วยทำให้เราเฮ้ยรู้สึกฮึกเหิมแล้วก็ต้องการเสพวิชาจากที่นี่ไปเพิ่มมากขึ้นแน่นอน
ถูกต้อง อืม ค่ะ ถูกต้อง
งั้นถามต่อเลยเดี๋ยวครับเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ได้อะไรแล้วบ้างเอาที่แบบตัวเองแบบคิดว่าได้ชัวร์ๆใช้ได้แน่ๆประมาณนี้ครับ
ได้ เอ่อ ทักษะเริ่มต้นเลย
การเกษตรอ๋อ
ก็คือการ
ซึ่งไม่ไม่เคยมีมาก่อน พื้นฐานเกษตรมีบ้างไหมฮะ
เออมีแบบว่าปรับปลายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีปลาปลามีบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเก่งกาจ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าสิ่งที่ได้ระหว่างเดือนครึ่งที่ผ่านมา กำลังจะเก่งกาจว่างั้น
กำลังจะพึ่งพาตนเองได้ <laughs>
อ่ากำลังจะ พึ่งพาตัวเองนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
อ่า อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วครับพี่บัวอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคำถามสุดท้ายแม็กแล้วกันว่า
ค่ะ
มีความคาดหวังอย่างไรครับที่ในมาร่วมโครงการในครั้งนี้ครับพี่บัวครับ
เออ จริงๆอ่ะ เอ่อ คาดหวังว่าจะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่ได้เนี่ย ไปใช้ในการพึ่งพาตนเองก็คือ
ไปใช้ได้ต่ออย่างแน่นอน
อ่า ถูกต้องครับ
ครับผมคิดว่าจะเก็บองค์ความรู้จากที่มีอยู่แล้วด้วยบวกของใหม่ด้วยแล้วก็เอาไปใช้ต่อยอดให้ตัวเองพึ่งพาตัวเองได้อย่างแน่นอน
ถูก ใช่ครับ
แน่นอนไหมครับ
แน่นอนที่สุดครับ
อันนี้คือคำตอบที่ ปักหลักปันธงไว้เลย
<laughs> ใช่แล้ว
สู้ๆเลยครับ
ครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือผู้กล้าคนจริงอีกหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่าได้รับคำแนะนำกำลังใจดีๆจากที่บ้านบวกกับเสพวิชาที่ได้ที่นี่ใหม่ๆและยังตั้งธงตั้งความหวังไว้ว่าจะนำองค์ความรู้ที่ได้จากหลักสูตรนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์พึ่งพาตัวเองได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณพี่บัวเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วจะเป็นใครคนต่อไปนั้นเดี๋ยวไปติดตามครับบ๊ายบาย